สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหรั่งพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับ วันนี้ก็วันที่ สาม กันยายนครับ วันนี้ก็วันศุกร์ ก็ยังอยู่ที่รายการทีมชาติครับ วันนี้ก็มีให้ลุ้นให้เชียร์กันนะครับ ก็จะเป็นโซน แอฟริกานะครับ ก็วันนี้ก็หยิบยกมาหนึ่งคู่นะครับ เป็นเน้นทีมเต็งเอามาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ใครเข้ารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ใครอยากได้ทีเด็ดส่งตรงในกลุ่มไลน์นะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละหนึ่งร้อยบาท รายเดือนก็สามร้อยบาทครับ สนใจก็แอดไลน์มาได้ครับ เข้ามาทดสอบใช้บริการกันได้นะครับ ก็ไม่ได้ลงไม่ได้ลงคลิปสองวันนะครับ ก็เนื่องจากไม่สบายนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง บ่อยนะครับ ช่วงนี้ฝนตก ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ก็หยิบยกคู่ระหว่างแคเมรูนครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาลาวีนะครับ ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองครับ คู่นี้ผลงานนัดล่าสุดของแคเมรูนครับ ก็มี เสมอกับไนจีเรียนะครับ ศูนย์ศูนย์ ส่วนมาลาวีนะครับ นัดล่าสุดนี้ก็แพ้มาครับ แพ้กับ แทนซาเนียนะครับ ศูนย์ประตูต่อสองครับ ก็ผลงานไม่ค่อยดีนะครับสำหรับทีมเยือนมาลาวีนะครับ คู่นี้ทรงบอลเกตบอลก็ยังเป็นเจ้าบ้านนะครับ แคเมรูนครับ ที่ ยัง น่าลุ้นน่าเชียร์กว่านะครับ เล่นในบ้านด้วย แล้วก็ห้านัดหลังสุดในบ้านนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับ ก็ มีเสมอแล้วก็ชนะนะครับ ส่วน มาลาวีนะครับ ห้านัดหลังสุดเกมเยือนเกมนอกบ้านนี้จะหนักไปทางแพ้นะครับ โดยชนะแค่นัดเดียวแล้วก็ แพ้ไปถึงสี่นะครับสำหรับเกมนอกบ้านของทีมเยือนครับมาลาวีนะครับ คู่นี้จึง ให้ลุ้นให้เชียร์ไปที่ทางฝั่งเจ้าบ้านมากกว่านะครับแคเมรูน ซึ่ง เกมในบ้านของพวกเขาก็เล่นได้แข็งแกร่งอยู่นะครับ บวกกับทีมเยือนเกมนอกบ้านไม่ดี เกมรับก็เสียประตูง่ายนะครับ คู่นี้เราเชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับ แคเมรูนครับ สกอร์ก็คาดว่าน่าจะสามประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นแคเมรูนครับที่เปิดบ้านเอาชนะมาลาวีไปสามประตูต่อศูนย์ เราเชียร์แคเมรูนครับเจ้าบ้านเป็นทีเด็ดเน้นทีมเต็งในค่ำคืนนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ